ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนท่าที่ชื่อว่า Split Kick ค่ะ Split Kick จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะท่า Split Kick นะคะอันดับแรกเราต้องฝึกการทำท่า Side Kick นะคะแล้วก็ท่าที่2ก็คือท่า Twist Kick ค่ะซึ่งทั้ง Side Kick และ Twist Kick วานก็มีสอนไปแล้วนะคะจากนั้น Side Kick เราก็จะพัฒนาเป็น Jump Flying Side Kick ค่ะแต่จะเป็น Jump Flying Side Kick ที่จะวิ่งตรงและถีบออกด้านข้างนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องมารู้วิธีการฝึกยืดขาก่อนนะคะถ้าเราทำท่า Split Kick นะคะให้เราลองยืดขาในแนวนี้ดูก่อนปกติเรายืดร่างอย่างนี้ทีนี้ position ของการทำ split kick นะคะมันจะหันอย่างนี้ซึ่งขาตรงนี้ข้างนี้คือ side kick ข้างนี้คือ twist kick ที่เราจะเตะออกอันนี้ side kick ถีบนะคะให้เราฝึกขาอย่างนี้ก่อนจากนั้นนะคะให้เราฝึกเหยียด ท่านี้ค่ะลักษณะนี้นะคะเพื่อเวลาที่ถีบเราจะได้ไม่บาดเจ็บแล้วเราก็สามารถยืด split kick ได้กว้างขึ้นด้วยนะคะลองฝึกซ้ายและขวานะเผื่อใครถนัด jump side kick ข้างซ้ายก็ให้ split ไปทางนี้นะคะใครถนัด jump side kick ข้างขวาก็ให้ไปทางนี้นะคะโอเค จากนั้นนะคะให้เราฝึกการวิ่งและ side kick นะคะถ้าเราวิ่งไป ขาสุดท้ายก่อนจัมป์คือวานจะเตะ side kick ข้างขวาฉะนั้นขาสุดท้ายก่อนจัมป์ก็คือขาซ้ายพอวาน step ซ้ายแล้วนะคะวานจะโยนขวาขึ้นเพื่อ side kick ออกข้างนะคะทีนี้ ช้าๆนะคะ step เสร็จโยนเพื่อจะ side kick ออก พอเราเริ่มการวิ่งและกระโดดโยนเข่าจนคุ้นแล้วนะคะให้ทำเป็น jump flying side kick ออกด้านข้างนะคะขึ้น อีกรอบนะคะ จากนั้นพอเราทำ side kick ออกด้านข้างแล้วนะคะ ขาซ้ายที่เราจะเตะ twist kick ให้เรายกเข่าขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อเตรียม twist kick ออกด้านข้างนะคะ ให้มันเป็น split ออก ทีนี้เราก็ฝึกยกเข่าให้สูงพอเรา side kick เราก็จะยกเข่าซ้ายเนี่ยขึ้นมาเตรียมไว้นะคะ พอเราทำทั้งสองท่านี้ได้แล้ว จากนั้นพอเราถีบ side kick นะเราก็จะดีด split kick ออก ทีนี้การถีบของเราอ่ะเราต้องกะให้มัน balance กัน เราจะไม่แบบ side kick สูงเกิน หรือ side kick ต่ำเกิน ไม่งั้นพอเรา split kick ออกข้าง มันขาแล้วมันก็จะเอ็นแนวลักษณะนี้ใช่ไหม เราหรือถ้าเรา side kick สูงมันก็จะเป็นแนวนี้ ฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้มันพอดี split kick มันก็จะอยู่ในระนาบที่พอดีนะคะ แล้วมาดูท่า jump split kick กันนะคะ วิ่งไปเสร็จ step ซ้าย โยนเข่าขวาขึ้นถีบซ้าย และดีดซ้ายออกเป็น twist kick นะคะ และจะกลายเป็นท่า split kick ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะในท่า jump split kick นะคะ วันก็หวังว่าทุกคนจะทำตามวันได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ อย่าลืมยืดขาก่อนซ้อมนะคะ เพราะว่าท่านี้มันต้องยืด มันต้องเตะและ split ออก ฉะนั้นถ้าเราไม่ยืดขาก่อนเราจะบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ สามารถถามวันได้เลยนะคะ เขียนคำถามไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยววันจะเข้ามาตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ